สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ช่วง สามสิบ มีนานี้นะคะ เป็นดาวย้ายนะคะ มีดาวย้าย ดาวราหูย้าย ก็ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง อาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาหาชาวราศีมิถุน บางท่านนะคะ อยากจะถ้าท่านใดนะคะศรัทธาแล้วก็เชื่อในเรื่องของโชคชะตา ลองหาเวลากราบไหว้ขอพร เทพราหูดูนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักของชาวมิถุนค่ะ คนที่มีคู่รักมีครอบครัวจะไม่ทายแตกแยกเลยนะคะ ตำแหน่งดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกัน หรือลัคนาราศีมิถุนก็ดูได้เช่นกันด้วยนะคะดูใครดูลัคนาแล้วตรงมากกว่าก็ดูที่ลัคนา ใครดูที่ราศีตรงมากกว่าก็ดูราศีนะคะ ชาวมิถุนค่ะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้ ว้าว โชคค่ะ โชคมาจัดเต็มให้เลยชาวมิถุน บางท่านมีเรื่องราวของการอยากจะขยับขยายที่ทางที่ดิน ให้กับครอบครัวนะคะ บางท่านมีเรื่องราวของการกำลังจะเปิดธุรกิจ อะไรต่างๆ อีกหนึ่งช่องทางเป็นทางเลือกของคุณออนไลน์ได้ด้วยนะคะ บางท่านกำลังวางอนาคตให้กับตัวเองแล้วว่าอุ้ยตอนนี้โชคมันเข้ามากับความมั่นคงมันเข้ามานะคะ ต้องมีการขยับขยายนะคะ ขยับขยายต่อยอดธุรกิจของคุณนั่นแหละค่ะนะคะ โดยเฉพาะครอบครัวใดท่านใดมีธุรกิจการลงทุนขยับขยายในลักษณะที่ ออนไลน์ นะคะ ออนไลน์ต่างๆได้หมดนะคะ ตรงนั้น มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสมีโชคเข้ามานะคะ มีโอกาสแบบว่ามาแบบฟลุกๆอ่ะนะคะ แต่เรามองว่าชาวลัคนาราศีมิถุนชีวิตของคุณมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันนำเรื่องราวความสำเร็จมาให้คุณ ในการที่คุณคิดตัดสินใจวางแผนในลักษณะกิจการการงานนะคะ เป็นช่วงที่คุณตั้งใจด้วยแหละ ลุยอย่างเดียวเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าลุยอย่างเดียวเลย เพื่ออนาคตของครอบครัวของคุณเลยนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็น มาดูคนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็นบางท่านห่างเหินกันมาสักพักแล้ว บางท่านอยู่ในห่วงของการตัดสินใจกำลังจะเว้นระยะห่างแล้ว พยายามจบแล้วนะคะ แต่เรามองว่าใจของคุณลึกๆอ่ะคุณยังไม่หลุด หรือแม้แต่กระทั่งว่า กายภาพอ่ะหลุด แต่ใจอ่ะไม่หลุดนะคะ อะไรประมาณนั้น อยู่ดีๆไปหวนคิดถึงก็เป็นไปได้ หรือคุณอยากไม่ หรือคุณยังไม่หลุดจากวงโคจรที่ไปคิดถึงเขานะคะ ทั้งทั้งที่โอกาสของคุณอ่ะมันมาแล้วนะคะ โอกาสใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่อะไรใหม่ๆมันเข้ามานะคะ แต่คุณก็ยังไปนึกถึงเวลาที่ผ่านมานะคะ อาจจะมีความผูกพันกันมากหรืออะไรก็แล้วแต่นะ การที่คุณห่างเหินกับเขา น่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความลับอะไรไม่ทราบได้ปกปิดกันอยู่หรือสถานะไม่ได้ให้ความชัดเจนกันและกันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะนี่คือลักษณะว่าชาวมิถุนคุณอยู่ในห่วงของการตัดสินใจบางท่านก็ตัดสินใจแล้วบางท่านก็จบแล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าใครจบเราจะเน้นไปว่าคุณอาจจะอยู่ในห่วงของการอยู่ดีๆไปหวนคิดถึงนะคะเท่านั้นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ว่าเขาคนนั้นของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้างชาวมิถุนนะ โอ้ มิถุน คุณน่ะอยู่ดีๆคุณหวนคิดถึง แต่เขาอะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วก็เด็ดขาดแน่นิ่งแล้วว่าหนึ่งเขาต้องสมควร เริ่มต้นหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ เรามองว่าเขาตัดสินใจ move on จริงๆแล้วล่ะเขาอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งที่คู่ควรที่เหมาะสมกับเขาก็เป็นไปได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า ถ้าชาวมิถุนกับเขามีการติดต่อกลับมาพูดคุยกันก็ย่อมหมายถึงว่าเขาตัดสินใจแล้วอ่ะเขาไม่เอานะคะถ้ามีการติดต่อกลับมาพูดคุยกันยังไงเขาตัดสินใจที่จะเลือกเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะคะความสำเร็จอยู่ตรงหน้าโอกาสใหม่อยู่ตรงหน้ารักที่ดีงามอยู่ตรงหน้าอะไรต่างๆนานาที่มันดีอ่ะนะคะมันอยู่ตรงหน้าซึ่งไม่ใช่ระหว่างคุณกับเขานะคะเพราะเรามองเห็นแล้วว่าต่อให้เขาคิดจะหวนกลับมาหาคุณเขามองไม่เห็นโอกาสอนาคตอะที่จะให้ความชัดเจนกันและกันไม่เห็นโอกาสในอนาคตที่จะใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีการแตกต่างหรือความแตกต่างในเรื่องของฐานะสังคมชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนานานะคะนี่คือตัวตนของเขาที่เขาคิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่เลือกที่จะ move on นะคะเขาอาจจะเสียใจรอความชัดเจนมานานแล้วมันมองไม่เห็นโอกาสก็เป็นไปได้นะคะตรงนั้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ความในใจนะคะ เรื่องราวความรักคุณไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะคะอาจจะไม่ตรงก็ได้หรืออาจจะตำแหน่งตำแหน่งสลับกันก็ได้นะคะระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ มาดูมิถุนนะคะความในใจของคุณจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้าง โอ้มิถุนเป็นฝ่ายเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เองอะ เป็นฝ่ายเลือกที่จะเทอะเป็นฝ่ายเลือกที่จะทิ้งไป นะคะเป็นฝ่ายเลือกที่จะบล็อกด้วยซ้ำนะคะถ้าเรามองแบบนี้นะ อาจจะเป็นเขาก็ได้นะแต่ตรงนี้มันขึ้นมาในตำแหน่งชาวมิถุนนะคะก็เลยต้องบอกนิดนึงว่าเอ่ออาจจะเป็นฝ่ายคุณนะคะที่เลือกเทเลือกทิ้งเลือกบล็อกทุกช่องทาง นะคะคือ บทคุณจะไม่เอาคุณก็ไม่เอาอะไรเลยเพราะอารมณ์ของคุณด้วยเพราะลักษณะนิสัยใจคอของคุณด้วยก็เป็นไปได้นะคะแต่อยู่ดีๆบอกแล้วว่าในใจของคุณอยู่ดีๆไปนึกถึง ยังไม่ได้ปล่อยเขาหรือแม้แต่กระทั่งว่าสิ่งที่คุณเลือกเลือกเทเลือกทิ้งเลือกบล็อกอาจจะเพราะสาเหตุเป็นฝ่ายคุณโดนกระทำโดยโดยโดยการโดนกระทำที่ว่าเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกหนึ่งในคอลเลกชันนะคะหรือเขากักกักคุณอยู่ก็ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันมีเรื่องราวของการปิดบังกันน่ะมีเรื่องราวของการมีอะไรลับหลังไม่ซื่อสัตย์ต่อกันแน่นอนอยู่แล้วตรงนั้นนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณเลือกบล็อกเลือกเทเขาเพราะคุณตัดสินใจแล้วนะคะว่าคุณน่าจะสมควร สมควรมีใคร ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าจะบอกว่า เหมาะสมกับคุณไหมคู่ควรกับคุณไหมถ้าตรงนี้เป็นชาวมิถุนเป็นผู้กระทำเราบอกได้เลยชาวมิถุน คุณยังมีคนเก่าของคุณอยู่ไหมคุณมีครอบครัวหรือเปล่าเนี่ยคือประเด็นนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีครอบครัวก็ย่อมหมายถึงว่าคุณน่าจะมีใครอ่ะเป็นตัวจริงของคุณนะคะเท่านั้นเองค่ะ เนี่ยค่ะเขาบอกว่าคุณเลือกตัดสินใจเองแต่เราก็มองว่าพอการตัดสินใจของคุณเรียบร้อยแล้วห่างเหินกันไปเรียบร้อยแล้ว อยู่ดีๆคุณไปนึกถึงเขาเฉยอะนะคะแต่คุณก็ต้องปลงแต่คุณก็ต้องปล่อยวางเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าโอกาสอะมันคงยากเพราะมันมันอาจจะห่างเหินกันมานานแล้ว มันอาจจะตัดกันมาสักพักแล้วนะคะได้แต่คิดเท่านั้นเองแล้วก็เก็บไว้ในใจนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าคุณก็ได้แต่คิดจริงๆนะคะได้แต่คิดในใจแหละเรามองว่าในใจของคุณอะ คุณจะพยายามทำให้ใจตัวเองสงบมากกว่าด้วยซ้ำไปพอเวลาไปคิดถึงเขาอะพอเวลาไปคิดถึงเขาทีคุณก็พยายาม หางานทำหรือคุณพยายามก้มหน้าก้มตาทำงานเพื่อให้ลืมเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคทีนี้มาดูเขาคนนั้นของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ชาวมิถุน ความรักครั้งนี้ไม่ทราบได้ว่าเป็นใครเป็นสาเหตุคุณก็ไปสลับตำแหน่งกันเอาเองแต่รู้แต่ว่านะคะมันน่าจะมีฝ่ายหนึ่งกักความสัมพันธ์จริงๆนะคะแล้วมันก็น่าจะจบกันอิสระต่อกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าตรงนี้ อยู่ดีๆมันมีเรื่องราวของการหวนหวนอารมณ์นึกถึงเฉยๆนะคะ มาดูเขาคนนั้นของคุณค่ะ เขามีทางเลือกของเขาแล้วนะเขามีทางออกในชีวิตของเขาแล้วนะคะบอกแล้วว่าเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเขาคิดว่าเขาเสียดายเวลาที่เขาเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของคุณหนึ่งในคอลเลกชันของคุณเพราะเขารู้ ว่าคุณคงไม่หยุดอยู่ที่เขาแน่เขารู้ว่าคุณเจ้าชู้เขารู้ว่าคุณแปลใจได้นะคะ เสียดายเวลาที่ให้ใจดีกว่าเสียดายเวลาที่ให้ความรักกันดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะพังจบเสียดายไปเสียดายมากๆที่ทุ่มเทไปแล้วมันไม่เหลืออะไรเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่ไม่เหลือก็คือตัวเขาเองอ่ะเขาคิดอยู่แล้วอ่ะว่าเขาเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกที่คุณเลือกเขาไว้เขาคุณกักเขาไว้นะคะเนี่ยตอบมาเรียบร้อยเลยค่ะหนึ่งในตัวเลือกนะคะ นี่คือความในใจของเขานะเรามองว่าเขาเนี่ย โอเค ตอนนี้เขาหลุดพ้นแล้วอะคุณเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเขาไม่ได้สนใจเรื่องราวของคุณแล้วแล้วเขาพยายามจะ move on แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะพยายามมีความมั่นคงมีความสำเร็จในชีวิตเขาดูเป็นคนมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากก่อนหน้านี้เขาอาจจะเงียบเขาอาจจะซบเซาเขาอาจจะผิดหวังเขาอาจจะเศร้าอะไรก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ ตัวเขาอะมั่นใจ มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นละพร้อมละพร้อมเดินหน้าละพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมหาความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะ แนวโน้มของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้างของชาวมิถุนนะ คุณมีตัวจริงเสียงจริงหรือเปล่าอ่ะ ถามเลยสิ คุณมีใครเป็นตัวเป็นตนอยู่หรือเปล่า ต่อให้คุณรักเขายังไงต่อคุณคิดว่าคุณมีเขาอยู่ในใจยังไงนะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันอิสรภาพต่อกันแล้วจบต่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามองว่ามันมันมันคนละทิศคนละทางอะต่อให้คุณมีใจให้เขายังไงคุณก็ต้องหันมายอมรับความจริงว่าคุณมีคนอื่น คุณอาจจะไม่เคยมองเห็นคุณค่าในตัวเขาเลย มองว่าเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นฝ่ายคุณนะคะกระทำนะคุณไม่เคยมองเห็นคุณค่าที่เขาเคยมอบให้คุณแต่ตอนนี้ คุณหันมานึกได้อะ ว่าต่อให้มานึกได้เราก็มองว่ามันสายไปนะคะสิ่งที่คุณต่อให้คุณอยากจะเคลียร์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเป็นเพราะคุณไม่เคยเคลียร์อะไรกับเขาเลยไม่เคยบอกอะไรกับเขาเลยไม่เคยหันหน้ามา คุยกันตรงๆเลยนะคะตอนนี้จะนึกอะไรได้มันก็สายเกินไปนะคะเพราะคุณกับเขามันน่าจะห่างเหินกันมาสัก ห่างเหินกันมานานแล้วบางท่านห่างกันมาเป็นปีน่ะเนี่ยนะคะห่างกันมานานแล้วจนเรื่องราวมันเลยเลยจุดที่จะมาเคลียร์กันแล้วนะคะเป็นเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าในใจลึกๆคุณก็จะพยายามปล่อยวางแต่คุณก็ยังเก็บเขานะ นะเก็บเขาไว้ลึกๆในใจอาจจะเป็นแค่เสี้ยวเสี้ยวในใจแต่ก็ยังมีเก็บคงไม่ได้ลืมสนิทนะคะคงไม่ได้ลืมสนิทเพราะสาเหตุหนึ่งเขาเคยทุ่มเทเออเคยทุ่มเทเคยดูแลคุณ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างแต่เรามองว่าสิ่งที่คุณเลือกเทอ่ะ คุณเลือกเอาตัวเองเอาตัวรอดไหมอืมเลือกเอาตัวเองอยู่เหนือปัญหาไหมนะคะสองคุณไปมองในเรื่องเรื่องราวของความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การใช้ชีวิตหรือความ ความอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณมีผลประโยชน์ความอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณมีความสุขความอะไรก็ได้ที่คุณอยู่เหนือปัญหาอะไรต่างๆนานานะคะอาจจะเป็นเพราะสาเหตุสาเหตุนี้แหละมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคมันนานเกินไปแล้วที่จะมาเคลียร์อะไรได้เคลียร์อะไรใดๆนะคะ เรามองว่าคุณเอาตัวเองอยู่เหนือปัญหาน่ะตัวเองต้องการความสุขตัวเองต้องการความสำเร็จตัวเองต้องการความมั่นคงในชีวิต ตัวเองอยากจะมีตัวเองมีคนอื่นคอยผลักดันอยู่ก็ได้ตัวตนของคุณคุณอาจจะมีตัวจริงที่คอยผลักดันความมั่นคงความมั่นคงใน ในชีวิตอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ทีนี้มาดูกันนะ ไปสลับตำแหน่งกันเอาเองนะคะชาวมิถุน บางท่านนะจบกันมาเป็นปีบางท่านมิถุนเนี่ยจบมาตั้งแต่ปีหกสองเลยซ้ำนะคะพอหกหนึ่งเข้าหกสองปุ๊บคุณจบมาเลย นะคะมิถุนบางท่านก็หนักมา แต่ถ้าตรงนี้เป็นฝ่ายคุณถูกกระทำก็ย่อมหมายถึงว่าคุณก็ไปสลับตำแหน่งแค่นั้นเองเขาบอกมาว่าตัวเขานะคะจากที่เคยส่องจากที่เคยรอจากที่เคยอยากจะรู้เรื่องราวของคุณตอนนี้ไม่สนใจใยดีเลยค่ะนะคะไม่สนใจใยดีแล้วจริงๆอยากจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตของเขา อนาคตของเขาอ่ะมันมีความหวังมากกว่าอนาคตของเขามันมีความมั่นคงมากกว่าเขาเลือกเดินอนาคตอย่างเดียวเลยค่ะ นะคะคือเอาง่ายๆไม่แยแสแล้วไม่สนใจไม่รับรู้นะคะตอนนี้มีอย่างเดียวคือความประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการเงินล้วนๆการงานล้วนๆที่กำลังมั่นคงที่กำลังไปได้ดีแล้วเขาก็เอาเวลาอะ อุ้ยตัวเองเขามีโชคด้วย เขามี อ่าเอาเป็นว่าหลังจากที่เขาเลือกที่จะจบเลือกที่จะปล่อยวางเลือกที่จะเลิกเลิกติดตามเลิกรอคอยนะคะกลับกลายเป็นว่าชีวิตของเขานะคะกำลังจะไปได้ดีชีวิตของเขากำลังจะมีความสำเร็จหรือชีวิตของเขากำลังจะได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคู่ครองในชีวิตของเขาก็เป็นไปได้นะคะนี่คือแนวโน้มฝั่งเขาค่ะทีนี้มาดูนะ บทสรุปมิถุนนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าโอเคถ้าเขาไม่ได้เจอก็ย่อมหมายถึงว่าเขานะคะ เคยคิดว่าคุณคือคู่ครองอ่ะ เคยวาดหวังเคยรอ เคยคิดจะวางอนาคต นะคะรอความชัดเจนรออนาคตร่วมกันแต่ตอนนี้พอแล้วพอกันทีนะคะให้ความสำเร็จกับตัวเองดีกว่าให้ความมั่นคงกับตัวเองดีกว่าตอนนี้ชีวิตของเขาก็กำลังได้ดีด้วยได้ความสำเร็จด้วยได้ความมั่นคงด้วย แล้วเผลอๆเขาจะได้คู่ครองเข้ามาด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งก็แค่เคยรักกันเป็นความรักที่รักกันมากเราเชื่อว่าคุณกับเขามีใจให้กันอะไม่รู้มีใจได้ขนาดไหนแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้อาจจะเพราะสาเหตุคุณชาวมิถุนคุณน่าจะมีคนมีครอบครัวไหมแต่ถ้าเรื่องราวตรงนี้เป็นเขากระทำก็ย่อมหมายถึงว่าเขามีครอบครัวแน่นอนมันก็เลยเป็นความรักที่มีใจแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ถึงเวลาสุดท้ายมันก็ต้องจบ นะคะความหวังที่เคยวาดหวังมาน่ะที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะมันก็ถึงคราวที่ต้องจบจริงๆนะคะของชาวมิถุนบางท่าน บางท่าน นะคะ ยังอยู่ในห้วงเวลาของการลืมเรื่องราวในอดีตคุณอาจจะคิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งเรื่องราวตรงนี้คุณจะลืมไปได้เองคุณจะมีความสุขได้เองคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีได้เองนะคะคุณจะมีเขาเรียกว่าคุณจะมีโอกาสนะคะจะมีโอกาสในลักษณะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีได้เองแต่บอกได้เลยนะความสัมพันธ์ตรงนี้ไม่ว่าใครเป็นผู้กระทำไม่ว่าคุณหรือเขาเป็นผู้กระทำความสัมพันธ์ตรงนี้มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ปกปิดความลับต่อกันแล้วก็ไม่ให้สถานะกันนะคะนี่คือบทสรุปของชาวมิถุนค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสดมิถุน มิถุนท่านใดโสดมาฟังตรงนี้นะคะ ท่านใดจะจบกับอดีตมานานมากแล้วก็มาฟังตรงนี้นะ รักตัวเองค่ะ ชาวมิถุนคนโสดรักตัวเอง ตัวตอนนี้ตัวตนของคุณคุณกำลังได้ดีมากๆในเรื่องธุรกิจกิจการการงาน ตัวเองกำลังอยู่ในช่วงของพีคในชีวิตก็ได้นะคะการเงินเฟื่องฟูการงานรุ่งโรจน์นะคะชาวมิถุนเขาตอบมาแล้วนะคนโสดชีวิตของคุณน่ะตอนนี้หน้าที่การงานแล้วก็การเงินคุณ perfect มากๆอ่ะชีวิตของคุณนะคะชาวโสดแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักบางท่านถอดใจกับความรักเลยบางท่านปลงกับความรักบางท่านปล่อยวางกับความรัก บางท่านมีความคิดความอ่านมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นในการตัดสินใจที่จะเลือกคู่ครอง นะคะ คุณเหมือนกับว่าถ้าใครเข้ามาแล้วเป็นคนที่ว่า มีการพัวพันอะไรใดๆที่ว่ามันไม่ดีนะคะ คุณจะ เหมือนกับคุณมองเห็นโลกมากขึ้นอะมองเห็นโลกกว้างขึ้นอะไรประมาณนั้นอะ ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนแล้วก็ไม่ดีด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกมาว่าชาวมิถุนสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณใฝ่ฝันตอนนี้ นะคะคุณจะทำตามความฝันของตัวเองแล้วนะคะหนึ่งงานเงินกำลังเข้ามา หรือคุณอาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆ ที่ไม่ต้องมามีปัญหาเรื่องของ ความรักสามเศร้าอืมตอบมาเรียบร้อยเลยนะคะชาวมิถุนการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้ชีวิตของคุณนะคะอย่างน้อยๆถ้าใครยังไม่ยอมเปิดใจคุณ lucky game นะคะช่วงนี้การเงินของคุณดีมากชีวิตของคุณโชคชะตาการเปลี่ยนแปลงของคุณนำพาให้คุณไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของกิจการการงานในเรื่องของการเงินนะคะเงินงานกำลังเข้ามาเลยค่ะมีหนำซ้ำไม่แน่นะคะเร็วๆนี้คุณอาจจะได้คนมีตำหนิมาค่ะมาพร้อมเปย์คุณเลยอ่ะ นะคะมาพร้อมเปย์เลยอ่ะเขาตั้งใจด้วยอ่ะนะคะเรามองว่าเขาตั้งใจเข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะเพียงแต่ว่าตัวตนของคุณต่างหากนะคะคุณจะเปิดใจไม่เปิดใจได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะชาวมิถุน ทีนี้มาดูนะ มิถุน แปลกๆแฮะ ชาวมิถุนคะ คุณได้รับความสำเร็จมากๆในเรื่องของหน้าที่การงานจริงๆนะคะขึ้นมาให้แบบนี้เลยคุณมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานมากแต่เรื่องของความรักคุณจะตัดสินใจละเอียดรอบคอบไม่ได้เร่งด่วนตัดสินใจเลยละเอียดยิบมากๆเลยอะแล้วการตัดสินใจของคุณเนี่ยคุณไม่ได้เอาเรื่องของความรักมาเป็นที่ตั้งอย่างเดียวด้วยคุณเอาเหตุและผลแล้วก็เอาความมั่นคงของเขาเอาความคู่ควรของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่เราเห็นว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณคนคนนั้นเป็นคนที่มีความมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะคะเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะแต่อยู่ที่ว่าคุณต้องการหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะ มิถุนมีคนมาแบบสายเปย์ล่ะ เป็นคนที่มีฐานะการเงินดีมากๆแล้วกันการการงานคือมั่นคงมากๆก็แล้วกันนะคะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะตรงนั้นอ่ะ ใครที่กำลังรออยู่ รอคนเข้ามา support ก็ได้ด้วยอ่ะ นะคะถ้าใครหรือคุณจะเก็บเขาไว้เป็นคนที่ support คุณในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้เช่นกันนะคะชาวโสดมิถุนเพราะเรามองว่าตรงนี้มีคนเข้ามาจริงแต่ทำไมไพ่คู่มันไม่ขึ้น นะคะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะว่าไพ่คู่มันจะขึ้นขนาดไหน ขอดูหน่อยนะคะ เขาบอกว่าโอกาสเป็นของคุณแล้วนะคะคุณจะได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเอื้อประโยชน์คุณในเรื่องของงานในเรื่องของเงินและเขาเข้ามามีใจให้คุณด้วยนะคะแต่อารมณ์ของคุณเหมือนกับว่าก็ขอดูไปก่อนได้ไหมยังไม่ได้รีบด่วนตัดสินใจเลยไม่ได้เอาเรื่องของความรักมาเป็นเรื่องใหญ่นะคะเรื่องใหญ่ของคุณ งานที่ต้องประสบความสำเร็จการเงินที่คุณจะต้องรวยที่คุณจะต้อง make money สุดๆในช่วงนี้นะคะนี่คือชาวโสดมิถุนค่ะนะคะเรามองว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณน่ะคุณพยายามมองอนาคตเพื่อตัวเองพยายามวางอนาคตเพื่อตัวเองพยายามวางสร้างรากฐานให้กับตัวเองในอนาคตนะคะเนี่ยค่ะงานสำเร็จมากๆโชคชะตาพลิกผันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะแต่ถ้าเรื่องของความรัก คุณจะเลือกตัดสินใจแบบละเอียดเลยถ้าคุณจะเลือกใครเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่คุณจะตัดสินใจแบบรอบคอบมากนะคะหนึ่งต้องคู่ควรกับคุณด้วยต้องเหมาะสมด้วยต้องมาแบบดีด้วยไม่เอาเรื่องความรักอย่างเดียวแล้วเอาเรื่องของความเหมาะสมแล้วคู่ควรด้วยนะคะ แต่เร็วๆนี้คุณก็จะได้ตัดสินใจอยู่ดีนั่นแหละคุณต้องมีคนเข้ามานะคะคุณต้องมีคนเข้ามาเอื้อประโยชน์คุณอะ เรามองว่ามาในลักษณะเอื้อประโยชน์ เขาอาจจะมามีใจให้คุณแต่คุณอาจจะ ดูทั้งใจด้วยดูทั้งประโยชน์ด้วยนะคะเท่านั้นเอง โอเคค่ะ ผลสรุปสุดท้ายชาวมิถุนคะ ถ้าใครเข้ามาแบบ ไม่เอื้ออำนวยดีกว่านะขอใช้คำนี้ถ้าใครเข้ามาแบบไม่เอื้ออำนวยคุณก็ไม่ได้สนใจใยดีสักเท่าไหร่นะ นะคะแต่เราบอกไว้ก่อนว่าคุณยังไงก็ต้องมีคนเข้ามาเอื้ออำนวยนะคะ มาแบบว่า สองเด้งอะ มาแบบสองต่อ มาแบบเอื้อประโยชน์คุณ เพราะว่าเรามองเห็นว่าชาวมิถุนเวลาคุณเลือกคนน่ะ ช่วงนี้ หรือ เดิมๆก็ได้นิสัยเดิมๆก็ได้นะคะเรามองว่าคุณเลือกด้วยเหตุและผลก่อน อันดับหนึ่งเลือกด้วยฐานะก่อน เลือกด้วยความเหมาะสมแล้วก็คู่ควรก่อนคุณไม่ได้เลือกด้วยหัวใจอย่างเดียว นะคะคุณไม่ได้เลือกแบบนั้นคุณเลือกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมาสมประโยชน์คุณ โอเคค่ะเขาบอกมาว่าคุณจะได้เจอรักแท้นะคะรักที่ดีงาม รักที่เขามอบมาให้คุณเลยนะคะชาวโสดมิถุนอ่าเพียงแต่ว่า ตัวตนของคุณ นะคะ ตัวตนของคุณคุณต้องลองเปิดใจด้วย ตรงนี้มันขึ้นมาให้ว่าคุณจะได้พบใครสักคนหนึ่งอะ ที่ลักษณะที่ว่าอาจจะมีความผูกพันกันในอดีต เป็นรักแท้เป็นรักที่เป็นคู่ครอง นะคะเป็นรักหวานแหววเป็นรักที่รักรักแบบว่า เรามองว่าเป็นรักด้วย ฟ้าสั่งอะนะคะเรามองว่าแบบนี้ดีกว่านะคะเนี่ยค่ะชาวมิถุนนะคะคนโสดเร็วๆนี้คุณจะได้พบรักครั้งใหม่ที่ดีงามนะคะตรงนี้นะ โอเคค่ะนี่คือบทสรุปของชาวมิถุนค่ะความรักครั้งใหม่ เรามองว่า สอนรักมาน่ะนะคะสอนรักมาแล้วก็เป็นรักพรหมลิขิตด้วยเป็นรักที่มันเหมือนกับว่ามีบุญทำกรรมแต่งร่วมกันมาด้วยนะคะตรงนี้โอเคค่ะถึงยังไงก็แล้วแต่ชาวโสดคุณก็ต้องได้คู่ช่วงนี้ต้องได้คนเข้ามานะคะ เขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ว่าชอบคุณด้วยแล้วก็เอื้อประโยชน์ให้คุณด้วยนะคะเรามองเห็นนะว่าเขาน่าจะ support อะไรบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานฐานะการเงินนะคะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะก็ขออวยพรชาวมิถุนค่ะโดยเฉพาะคนโสดค่ะนะคะเปิดใจได้เลยนะคะช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามารับรองได้เลยว่า มาแบบคุณไม่ต้องเหนื่อยอืมเขามาเอื้อประโยชน์คุณนะคะคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ